จอและจ้อพามาดู TeslaDiner สถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าแห่งอนาคต ที่ไม่ใช่แค่การชาร์จรถ แต่เป็นประสบการณ์สุดล้ำ โดย TeslaDiner เนี่ยเกิดจากไอเดียของอีลอน มัสก์ในปี 2018 เป็นการผสมผสานร้านอาหารสไตล์ยุค 50 กับเทคโนโลยีล้ำสมัย โดยสาขาแรกเปิดตัวที่ฮอลลีวูดเมื่อเดือนกรกฎาคม 2025 ที่ผ่านมา โดยเป็นการเปลี่ยนการรอชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าให้กลายเป็นความสนุก ที่นี่นอกจากมีสถานีชาร์จ Tesla Supercharger เวอร์ชันที่ 4-80 ช่องแล้ว ยังสามารถรองรับการชาร์จได้กับรถยนต์ไฟฟ้าทุกยี่ห้อ โดยตัวร้านอาหารเนี่ยมีที่นั่งมากถึง 250 ที่นั่ง และสามารถสั่งอาหารผ่านแอป Tesla ได้เลยจากในรถ มาพร้อมกับโรงหนังแบบ Drive-in กับจอ LED ใหญ่ถึง 45 ฟุต และให้บริการโดยหุ่นยนต์ Optimus ที่พร้อมให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง TeslaDiner ไม่ใช่แค่สถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าเท่านั้น แต่เป็นจุดหมายท่องเที่ยวที่ประสานนวัตกรรมและไลฟ์สไตล์ของ Tesla โดย Tesla หวังขยายสาขาตัวของ TeslaDiner ไปทั่วโลก เพื่อสร้างอนาคตที่การชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าจะเป็นประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้น ก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งไอเดียธุรกิจที่ทาง Tesla เนี่ยเปิดตัวออกมากับธุรกิจร้านอาหารผสมสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า นับว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่มากๆที่แบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าเจ้าอื่นยังไม่ทำครับ